พาท่านผู้ชมมาดูความช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 กันค่ะ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR สนับสนุนพื้นที่ในสถานีบริการน้ำมัน PTT Station 17 แห่งในกรุงเทพและปริมณฑลตั้งจุดกระจายยาเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 นอกจากนี้นะคะก็ได้สนับสนุนน้ำมันเชื้อเพลิงมูลค่า 270,000 บาทให้อาสาสมัครที่นำยาไปส่งให้ผู้ป่วยถึงบ้านถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งกำลังใจสู้ไปด้วยกัน แพทย์หญิงนิตยาพานุภาคพึ่งพาพงศ์หัวหน้าโครงการ Primary Care Hub คอมโควิด -19 FM Co-Care และนายแพทย์พงศธรเกียรติดำรงวงศ์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านมาตรฐานและคุณภาพสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติรับมอบน้ำมันเชื้อเพลิง 270,000 บาทจากคุณพันวดีพุทธยางกูลผู้จัดการฝ่ายบริหารสถานีบริการส่วนกลางและคุณณัฐพลชูจิตารมณ์ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารองค์กร OR เพื่อสนับสนุนโครงการ
ผมหนึ่งในแพทย์จิตอาสาที่มาทำโครงการให้กับการดูแลผู้ป่วยโควิดที่บ้าน หรือที่เราเรียกว่า Home Isolation นะครับ ในโครงการนี้เนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับจาก OR นะครับในการใช้ปั๊ม 17 แห่งทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในการช่วยกระจายยา ซึ่งในโครงการนี้เนี่ยเรามีการส่งยาผู้ป่วยไปให้ที่บ้านนะครับ รวมถึงวัสดุอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นในการดูแลรักษาผู้ป่วยนะครับ โดยที่เราก็จะมียาออกจากคลินิกพริบตาที่จามจุรีสแควร์นะครับ แล้วเราก็เอารถเนี่ยมาส่งยาที่จุดกระจายยาที่เราจัดเอาไว้ที่ OR สถานี station 17 แห่งทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากสปสช.นะครับและกระทรวงสาธารณสุขนะครับ โดยที่มีแพทย์จิตอาสาผ่านราชวิทยาลัย เวชศาสตร์ครอบครัวจำนวนกว่าพันคนนะครับ เรามีเภสัชอาสา พยาบาลอาสา แล้วก็ทันตแพทย์อาสา นักกายภาพบำบัดอาสา เข้ามาช่วยเหลืองานต่างๆนะครับ ให้การดูแลปัจจุบันเรามีคนไข้อยู่ประมาณ 21,000 คน ที่เราให้การดูแลในโครงการนี้ครับ
บริษัทดิจิทัลอีรากรุ๊ปจำกัดได้นำแพลตฟอร์มอู้ฟู่เข้ามาร่วมอาสากับโครงการโดยการนำยาไปส่งให้ผู้ป่วยถึงบ้าน
ผมจะดูแลอาสาสำหรับการส่งยาส่งออกซิเจนส่งของนะครับ อาสาของเราทั้งหมดเฉพาะแท็กซี่คือ 1,000 คันนะครับ แล้วก็ในส่วนของมอเตอร์ไซค์ประมาณ 40 คัน และอาสาที่สมัครตามฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ย 475 คนนะครับ โดยคนไข้ทั้งหมดที่อยู่ในกำกับการดูแลเราคือ 20,000 คน หน้าที่ของเราก็คือทำยังไงให้ผู้ป่วยได้รับยาเร็วที่สุด ต้องขอบคุณทางทีมอาสาทุกคนนะครับ ที่ทาง OR ช่วยสนับสนุนบัตรน้ำมันให้กับเรานะครับ แบ่งเบาภาระให้กับคนที่เป็นอาสาจริงๆนะครับ
มีความภาคภูมิใจ ในการช่วยเหลือชีวิตคนเนี่ยนะครับ มันมีความสุขอีกอย่างหนึ่งนะฮะบางครั้งน้ำตาก็ไหลด้วยนะฮะมันมีความภาคภูมิใจ
การจัดตั้งจุดกระจายยาครั้งนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งกำลังใจสู้ไปด้วยกัน OR Stay Strong Together ซึ่ง OR ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยเหลือหน่วยงานและชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในหลากหลายรูปแบบ ท่านผู้ชมคะโครงการนี้นะคะถือเป็นความร่วมแรงร่วมใจของหลากหลายหน่วยงานที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันในการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 พร้อมส่งกำลังใจให้ทุกคนสามารถก้าวต่อไปได้ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ค่ะ